ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 เมษายนนะครับพุทธศักราช 2556 ก็เป็นวันสงกรานต์พอดี ต่างๆนะครับที่มาโนดถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาพี่แกได้นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ รู้สึกว่าที่จะแถวแถวสยามรู้สึกว่าเขาจะมีงานมีคอนเสิร์ตกันแล้วก็ไปเล่นน้ำกันด้วยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่นั่นแล้วกัน
แปลกใจจริงๆ งงจังเลยก็ฉันไม่เคยจะคิดมาก่อน
ว่าเธอจะมาว่าเธอจะมาขอคืนดี
แบบตกกระใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริง
ยังไง
ๆ ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย
ทำไงดี
ทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆ อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
ยังไม่ลืมเธอ
แต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจ
สงสัยเธอลืม
เธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อ
ไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดี
เกิดอยากปรับตัวทำไมเธอลังเลใจจริง
ยังไง
ๆ ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย
ทำไงดี
ทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆ อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
ยังไม่ลืมเธอ
แต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจ
ต้องโทษทีต้องโทษทีต้องโทษทีนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน ต้องโทษทีต้องโทษทีต้องโทษทีนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน คงเข้าใจคง เข้าใจคงเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
ที่มาเล่นสงกรานต์เนี่ยเราใช้ตัวเจ้า Power Shot D20 ครับซึ่งเป็นกล้องที่กันน้ำได้กันกระแทกลงน้ำลึกได้ 10 เมตร และสามารถกันกระแทกได้นะครับทดสอบเลยวิธีการนะครับผมก็ เอาลงน้ำแล้วกันเนาะอุ้ยหลุดมือ <laughs> พังแล้วเนี่ย ก็ จมลงไปแล้วนะครับ นี่เห็นกันเลย สูบออกมาแล้วก็ ใช้ได้ปกตินะครับถ่ายได้ปกติซึ่งของเขาดีจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้ใช้แล้วเยี่ยมเลย
ตัวนี้ 12 ล้านพิกเซล นะ คน
อะไรนะ
กดเลย
ครับ
ไปไหนเนี่ย
กดป่ะไม่ต้องกดอะไรใช่ไหม
กดแล้วเล็กกดแล้ว
กดได้ก่อนแล้ว
น้ำหนึ่ง10 ก็ตอนนี้
ไปไหนกันต่อเนี่ย หลังจากที่เราเมื่อกี้ทดสอบกล้องแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีมากในสภาพที่แบบ
ไม่ต้องไปไกล
มีน้ำเปียกมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคมากเลย
ไอ้ดีนะรุ่นนี้ D20
ใช่ D20 ชื่อบอกแล้วว่าดี D20
ไปไหนต่อครับเนี่ย
นะครับ ก็ตอนนี้เรามาที่เซ็นทรัลเวิลด์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่ามีปาร์ตี้โฟมข้างใน
เราคุยกับเพื่อนๆหน่อยเพื่อน
ปาร์ตี้โฟมมีปาร์ตี้โฟมนะ
ปาร์ตี้โฟมก็เราจะหน้าใสกันเลยเขาไปล้างหน้ากัน
ถ้าเลยไปหน่อยนะมีปาร์ตี้คาราเมลอีกซองนึง ไม่รู้หาหรือเปล่าเล่นไปก่อนนะ
ๆผู้ช่วยเพื่อน
เดี๋ยววันนี้เราพาทีมงานกันมานะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะลองดูได้เลยฮะ
เยอะเลย
คนนี้ล่าสุดฮะแนะนำฮะออกกล้องนิดนึง
พี่ปางมาด้วยครับผม
คนนี้สำคัญเลยคนนี้
พี่ปางนักลิงพี่ปางนักลิง <laughs> เป็นไงพี่อัลบั้มใหม่ครับผม
โอเคเอา ก็ ต่อไปยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยกัน
โอ้มีลูกแล้ว
Let's go.
เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้มืด
ฝั่งไหน
ฝั่งไหน
มันเล่นรั่วๆเยี่ยมัน เพลงเขามันขนาดนั้นเลย
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันจะได้เต้นกัน จะได้โยกรู้ว่าอยากเต้น
กลับไปแล้วครับ กลับกันแล้วเหรอ
ใครมาสาดน้ำคนเดียวไม่มีคู่บ้าง
กลับไปแล้วเหรอ
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจอเอาแต่หลับกับแต่นอนมันยังคงละเมอ คิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อน ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะ
ได้หลงรักฉันใหม่อีกครั้ง ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันช่างประทับใจฉันจะจำทุกเม็ดจะเก็บทุกอนูไว้ ไม่มีวันลืมเธอยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันใหม่อีกครั้ง
ถ้าเรากลับมารักกันได้จริงๆอีกครั้ง ตอนจบ มันก็คงจะไม่เหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เธอต้องการ มันไม่มีอยู่ในตัว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมโปรด
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไม่ใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือ